สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีคนถามเข้ามาเยอะว่าเอ๊ะมีสินเชื่อตัวไหนที่แบบว่าเงินเดือนไม่เยอะเนี่ยสามารถกู้ได้บ้าง เช่นเงินเดือน 7,500 นะครับ ก็ไปค้นๆมาให้ดูก็เจออันหนึงของกสิกร เรียกว่า Xpress loan Kbank นะทุกคน ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนายป๊อปคอร์นนะครับจำหน่ายป๊อปคอร์นนะราคาส่งตั้งแต่กล่องแรกถุงแรกชิ้นแรกนะทุกคน มีเครื่องจำหน่ายป๊อปคอร์นด้วยนะครับถ้าใครอยากจะแบบผลิตป๊อปคอร์นกินเองก็สามารถซื้อเครื่องกับพี่เขาได้ แล้วก็รวมถึงผงป๊อปคอร์นต่างๆ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page นายป๊อปคอร์นนะครับหรืออยากไปดูคลิปสอนการทำป๊อปคอร์นก็ไปที่ YouTube ช่องนายป๊อปคอร์นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกท่านสำหรับ Kbank นะครับหรือกสิกรเนี่ยก็จะมีสินเชื่อตัวหนึ่งชื่อว่า Xpress loan นะ Xpress loan ตัวนี้เลย เขาบอกว่าได้ดอกเบี้ยถูกสุด 17% ต่อปี โอ้โห ดูดีมากเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวทิ้ง reference เอาไว้ให้นะครับ ลองไปเปิดอ่านดูได้หน้าเว็บไซต์ของกสิกร ทีนี้วิธีการจะสมัครสินเชื่อตัวนี้เพียงแค่เรามีแอปพลิเคชันของกสิกรนะครับ เราเข้าที่หน้าแรกของแอปเลยเนี่ยแอปนี้นะหน้าแรกนะครับเราไปดูไปด้วยกัน แล้วก็กดคำว่าสินเชื่อบัตรเครดิตตรงนี้นะปุ่มนี้นะครับ แล้วพอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมา ก็เป็นสินเชื่อบัตรเครดิต แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆXpress loan เนี่ยให้ดูตรงคำว่าสินเชื่อเงินด่วนนะครับ เงินก้อนทันใจเติมเต็มทุกความต้องการปุ่มนี้นะครับ กดเข้าไปก็จะเด้งหน้านี้อนุมัติไวได้เงินทันทีนะน่าสนใจใช่ไหม มาอ่านกันว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเขาบอกว่าผ่อนนานสูงสุด 60 เดือน วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้นะครับ เป็นไปตามเกณฑ์ของธนาคาร ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน อันนี้น่าสนใจ คือแบบว่าปกติต้องไปหาหลักทรัพย์ใช่ไหมหรือคนค้ำอันนี้ไม่ต้องกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ต้องใส่ข้อความนี้นะครับ ตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย อัตราดอกเบี้ย 17-25% ต่อปีนะ สมัครง่ายนะครับ ผ่าน K Plus ง่ายนิดเดียว ดังนั้นเตือนไว้เลยว่าการสมัครอันนี้นะครับ สมัครได้ผ่านแค่แอปพลิเคชันของกสิกรเท่านั้น ไม่มีทางที่เจ้าหน้าที่หรือพนักงานของกสิกร จะ message ข้อความส่วนตัวมาชวนคุณสมัคร และการสมัครนะครับ ไม่มีค่าดำเนินการใดๆนะ นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องเสียเงินก่อนนะ มันจะมีพวกมิจฉาชีพใช่ไหมที่จะแบบว่าสนใจสมัครไหมครับ มีค่าธรรมเนียมค่าสมาชิกค่าอะไรอย่างเงี้ยให้โอนเงินไปก่อนเพราะโอนโอ๊ยสมัครไม่ได้ติดเงื่อนไขต้องโอนต่อใช่ไหมอันนั้นมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผ่านแอปพลิเคชันของกสิกร หรือถ้าไม่มั่นใจก็ไปที่ธนาคารกสิกรให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยกดให้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เอกสารอนุมัติไวภายใน 15 นาทีนะทุกคน ว้าว น่าสนใจ อ่ะ ลองกดสมัครดูดินะสมัครนะครับ อันนี้ก็จะมาให้ดูว่าเขามีให้คำนวณยอดผ่อนด้วยนะ ยอดผ่อนเบื้องต้น ถ้าเป็นอาชีพอิสระนะครับ เขาให้สามารถนะครับ ต้องมีรายได้เข้ามาต่อเดือน อยู่ที่ 20,000 บาท แล้วก็วงเงินกู้นะ ครั้งแรกนะ 30,000 30,000 นะครับ อันนี้ลองแม็กซิมัมแล้วนะ สูงสุดได้ที่ 30,000 ส่วนพนักงานบริษัทนะ ก็คือเงินเดือนนะครับ 7,500 บาทขึ้นไป กู้ได้ 6,000 บาทนะ กู้ได้ 6,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยอิงราคาเดียวเลย 25% ต่อปี 25% ต่อปี ซึ่งอันนี้ผมไม่สามารถคำนวณแบบ 17% ให้ได้ เพราะเขาไม่มีปุ่มให้กดนะครับ ก็ลอง 25% แม็กซิมัมแล้วกัน อ่ะ วิธีการคำนวณเนี่ยนะครับ เห็นไหมราคาผ่อนต่อเดือนนะ ว่าเราอยากจะผ่อนเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่านะ 30,000 ใช่ไหม 30,000 เนี่ย ถ้าเอา 12 เดือนก็ 2,900 นะครับ ถ้า 60 เดือนก็เดือนละ 890 ส่วนถ้าได้ 6,000 6,000 24 เดือนก็ 320 บาทนะครับ 320 บาทต่อเดือนนะ 24 เดือน ก็ลองไปดู ลองกดเล่นๆดูได้นะทุกคน ทีนี้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็มีให้อ่านต่อนะ เราก็สนใจว่า เอ๊ะ ทำไงถึงจะได้ 17% นะครับ ต้องได้รับการอนุมัติวงเงินนะครับ วงเงินอนุมัติ 300,000 บาทขึ้นไปถึงจะได้ 17% ซึ่งพนักงานเงินเดือนอย่างเรานี่ได้เท่าไหร่นะ 6,000 ใช่ป่ะ ฉะนั้น 6,000 เนี่ยมันก็จะน้อยกว่า 100,000 นะครับ มันก็จะอยู่ที่ 24% แล้วก็ที่สำคัญคือ <laughs> มันคือ 25% ด้วยนะ คือแบบข้างหน้าสุดของแบบโปสเตอร์แบบไอ้ 17% เว้ย แต่ว่า 17% ต้อง 300,000 นะ แต่ว่าให้กู้จริงได้แค่ 6,000 6,000 ก็ต้องโดน 25 อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการโฆษณาของเขานะครับ ผู้มีรายได้ประจำนะครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะ เงื่อนไข อายุ 20-7 ปีสัญชาติไทย รายได้ 7,500 บาทขึ้นไป มีอายุงานไม่น้อยกว่า 6 เดือน สามารถนับรวมที่ทำงานเดิมได้ หากผ่านการทดลองงานของที่ทำงานปัจจุบันมาแล้ว อ่ะ หมายความว่าผ่านทดลองงานมันก็ประมาณเท่าไหร่ทุกคน 120 วัน 3 เดือนป่ะ 3 เดือนไม่ใช่ 4 เดือน 4 เดือน แล้วก็บวกกับที่เก่าอีก 2 เดือนอย่างเงี้ย ได้เป็น 6 เดือนนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ที่บ้านที่ทำงานหรือโทรศัพท์มือถือที่ทำงานโน้ตไว้นะทุกคนโน้ตไว้นะที่ทำงาน บางที่ทำงานเดี๋ยวนี้นะครับเขาจะมีกฎระเบียบว่าห้ามแบบให้เบอร์เอาไว้ทำธุรกรรมส่วนตัว <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกันนะ มีภาระหนี้ต่อเดือนไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด อันนี้ผมไม่เห็นเกณฑ์ว่าต้องเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็คือน่าจะประมาณ 30% ถึง 40% เดานะ หมายถึงว่าคุณมีเงิน 100 คุณมีหนี้ที่อื่นเนี่ยไม่เกิน 30 บาท แล้วคุณก็จะแบบอยู่ใน 70 บาท แต่ว่า ไอ้30 บาทเนี่ยผมเดาว่ามันคือทั้งหมด ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคุณมี15%นะคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้รับอนุมัติ แต่ถ้าคุณเกิน 30 คุณอาจจะไม่รับอนุมัติก็ได้นะครับ ไม่มีประวัติผิดนัดชำระหนี้กับสถาบันการเงินใดๆอันนี้ที่ส่วนใหญ่เขาจะพูดว่าไม่ตรวจเครดิตบูโรใช่ป่ะ แต่แล้วงั้นเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่ผิดชำระหนี้เขาก็ต้องไปเช็คที่เครดิตบูโรว่าเราชำระหนี้ตรงตามหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเครดิตบูโรเป็นองค์กรหนึ่งที่เอาไว้เช็คได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่ามีแบ็คลงแบ็คลิสอะไรนะเขาก็จะพิจารณาตามว่าคุณชำระหนี้ตรงตามนัดหรือเปล่านั่นเองนะ ส่วนถ้าสมมุติสมัครไม่ผ่านนะครับ ก็ควรเว้นอย่างน้อย3เดือนนะ3เดือนเว้นไว้ก่อน ถ้าสมัครต่อเนื่องก็ไม่ได้อยู่ดีงั้นก็รอ3เดือนแล้วค่อยสมัครใหม่เนาะสมัครผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนผู้มีรายได้ประจำเอกสารที่ต้องใช้เนาะก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะสำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาบัตรประจำตัวข้าราชการและวิสาหกิจต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้านประกอบด้วย อันนี้ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียว หรือถ้าหรือนะหรือต้องมีทะเบียนบ้านประกอบนะครับ ลงนามสำเนาถูกต้องสำเนาต้องยังไม่หมดอายุนะวันสมัครนะครับกรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุลต้องมีใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลด้วยเอกสารก็1สำเนาบัตรประชาชนถูกปะแล้วก็ใบเปลี่ยนแล้วก็ทะเบียนบ้าน3อย่างในกรณีเป็นราชการนะครับ และเอกสารแสดงรายได้นั้นก็จะแบบบวก1นะครับ บวก1 2บวก1หรือ3บวก1ก็อยู่ที่เราสลิปสำเนาสลิปเงินเดือน1เดือนเอกสารไม่เกิน3เดือนสำเนาหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับและ statement ที่รับเงินเดือนย้อนหลัง6เดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน ก็แบบรับรองเงินเดือนใช้ได้นะรับรองเงินเดือนก็ใช้ได้ขอที่ HR ก็ได้แต่ส่วนใหญ่นี้เขาเป็นขอผ่านเว็บป่ะ แล้วก็สำเนาทวิ50ปีล่าสุด ก็คือหนังสือหักหน้าที่จ่ายนะครับคือพนักงานเงินเดือนเนี่ยทุกสิ้นปีเนี่ย HR เขาจะส่งทวิ50ให้เพื่อให้รู้ว่าเราโดนหักภาษีในแต่ละเดือนไปกี่บาทกี่บาทแล้วนะครับดังนั้นก็เอาทวิ50ด้วยก็มีอะไรแล้วบ้างเนี่ยบัตรประชาชนนะถ้าสมมุติราชการก็เป็น3บวกสำเนาสลิปเงินเดือนสำเนารับรองเงินเดือนแล้วก็ ทวิ50 50ทวินะครับก็บวกอีก3ป่ะบวก3 3นะครับ6อย่างหาดูลองค่อยๆหาดู แล้วก็ส่วนถ้าเป็นอาชีพอิสระนะครับอาชีพอิสระตรงนี้นะเอกสารก็ใช้แค่สำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เอกสาร50ทวิปีล่าสุดนะก็หน้าตามันจะเป็นแบบนี้50ทวิซึ่งผมก็ยังงงๆอยู่ว่าอาชีพอิสระเนี่ยเขา มี50ทวิด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ อันนี้ไม่รู้เพราะปกติเนี่ยเข้าใจว่ามัน มันรายได้เรามันไม่มีหักที่จ่ายปะถ้าสมมุติผมเป็นพ่อค้าแม่ค้าผมไปขายของที่ตลาดนัดแล้วลูกค้าก็ซื้อของผมลูกค้าจะหักภาษีผมยังไงวะผมก็ยังงงอยู่นะครับแต่ว่าเขาบอกให้หาทวิมาด้วยอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าปกตินะครับอาชีพอิสระเนี่ยเขามีทวิหรือเปล่าเกิดใครรู้ก็พิมพ์มาบอกนิดนึงคือแต่ว่ากติกากสิกรเขาเขียนเอาไว้นะต้องมีทวิ50ปีละทวิ50 50ทวิปีล่าสุด นี่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับเงื่อนไขก็ประมาณนี้วิธีสมัครก็ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับทุกคนลองไปกดสมัครดูได้ ฝากไว้ว่าอย่างนี้ฝากไว้ว่าระวังนิดนึงนะครับก็คือมิจฉาชีพเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของการให้เรากู้ยืมก็ได้หรือว่าเขาจะปลอมตัวเป็น Kbank ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยไม่มีนะครับไม่มี SMS นะครับที่เป็นลิงก์นะไม่มีลิงก์จากธนาคารส่งให้กับเราแน่นอนนะครับ3จุดเช็คให้ชัวร์ผู้ส่งแปลกนี่ Kbank ขีดโลนใครก็ไม่รู้นะครับเนื้อหาปลอมเนี่ยได้รับเงินได้รับเงินกู้ 200,000 เข้าสู่ระบบเพื่อรับเงินค่ะเนี่ยเขาจะไม่มีพิมพ์อย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่มีลิงก์ให้เรากดมีแปะลิงก์อันนี้บอกเลยธนาคารปัจจุบันนี้ไม่มีแปะลิงก์ใน SMS หรือข้อความใดๆเด็ดขาดถ้ามีส่งมาอย่ากดเท่านั้นเอง แล้วก็มิจฉาชีพเนี่ยส่งข้อความโดยไม่ผ่านเครือข่ายของผู้ให้บริการนะครับ ว่าแบบเอ๊ะทำไมมิจฉาชีพส่ง NF ปลอมมาในกล่องของกสิกรจริงได้ยังไงก็มันมีระบบที่ว่า Fail Based Station FBS Attack ก็อาจจะมีการปลอมมาได้แต่ว่าก็ฝากไว้แค่ว่าไม่มีลิงก์แล้วก็การสมัครเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ไม่มีการส่งข้อความมาเชิญชวนสมัครนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอแล้วก็ต้องแบบเอ้ยต้องกรอกข้อมูลอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับเอาผ่าน Kbank อย่างเดียวแล้วก็ถ้าสมมุติเขาต้องบอกว่ามีค่าใช้จ่ายนู่นนั่นไม่ต้องโอนเด็ดขาดนะครับมิจฉาชีพล้วนๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง NJ Story ด้วยนะครับขอบคุณครับ